สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นคือเก่าจ้าทุกคน แวบมาอยู่บ้านน้อยอีกแล้วเนาะฮอดแล้ว เอาบักเหมาบักคามาสู่สาวหวานกิน แต่ว่าเพิ่นยัง in love อยู่
ยังฉันโหลดคลิปอยู่
In love แต่ยามบุญยังหัวขวัญ
สิให้อัน <laughs> สิให้สาวลัด
สบายดี
ตำตำบักเหมาเนาะ
บ่เชื่อมาเบิ่งเด้อโหลดคลิปอยู่เด้อ
อืมจ้าเสื้ออยู่
คน in love เลย ไม่มีเวลาพักเลยนะ
เฮาสิกินสมอยู่นี่เนาะอู้ยอ้าวแห้งเนาะ
กินแล้วเออเธอดึงสมอน
กินหักบ่อิ่มเนาะ
เนาะมันน้อยโหด
อ้าวแบบ
ซิน
คือฝนสิตกอีกฮะ
ไปไปกินซินดัด
หมูก็เมื่อเฮือนเมื่อซ่านตัวเนาะ
เขาว่าแบบนี้
มันอันนั้นอยู่ได้มันหลายอยู่ของมันอยู่เทิงมันก่อแล้วงามันบ่หัก อันนี้หาหักเอาแถวต่ำมัน มันอันนั้นมัน
ซุมื้อนี้บ่อยากเห็นดอกกกหมาก
มันเริ่มสุกตั้งแต่ดำนาแล้วพุ่น
ในสวนข่อยก็มีได้
แม่น
อืมบักดกๆนึงเนาะเห็นมื้อน่ะ
เออมันไหนแต่ถ้าเขาเจ้าตำมาคือมันซ้ำนี่แหละ
อันนั้นมันบ่ทันเหิมติยังเขียวอยู่ อันนั้นมันบ่แม่นหมักเหมาอันนี้ใด
มักเมาใหญ่บ่
อันนั้นหมักเหมามันเป็นใบเกลี้ยงๆมันใบอยากข้นๆอันนี้นะ
มันบ่คือกันติ
บ่
ใส่แล้วนะ
ในสวน
ป้าโทเสียงคก
โคกบักแล่นนะอยู่เขาเอิ้น
อืม
ใส่หมักเหมาลงไป
ฝีมือสาวหลัด
ได้กินแต่หึงเลยเนาะ
มาค้ำข่อย
บ่ได้สู่กินเนาะหมากอันนี้นะ
อือ
มันหายากนะ
ใส่แล้ววะ
มันฮอดยามมันมันจั่งเป็น
เขาเจ้าตัดต้นมัน
แต่ว่ามันส้มแรงเดะ
อยากอันหมากตัวหมากใหญ่ๆนะอัน
แต่ยัง
มันสุกอิ่มๆนะเนาะ
ยัง แต่อย่างน้อยไปหากินแถวป่านะ
เออข้อยก็บ้านน่ะเอาหมากเหมาไปแลกตลาดน้อย
ข้อยน่ะขึ้น มันขึ้นสูงแล้วก็ขึ้นนำหมู่
พากันเก็บหมากเหมาในห้องนะตลาดน้อยกลายมาแล้วเคาะหมากเหมาแลก
เฮ็ดบ่จัก
อืม
ลืมว่าจะบัด
ตำหมากเหมาใส่กับมะขามดิ
ได้แล้ว มันสิส้มโพดข้อย เขาใส่ผักขะแยงนำแม่นอยู่
จัก <laughs> บ่เคยกิน
เนี่ย
อืม
เอาอีกบ่
เทื่อหน้าเราต้องนอนในแหละ
แล้วก็จะใส่ปลาแดกลงนะคะ ปลาแดก
สิริพรมันอยู่นะ
ใส่ตัวนี้นะ
อืม
มันจังนัวดี
อยากทำการโฆษณา
อุ้ยเค็มบ่จัก จักเป็นหยังเฮ็ดหยังก็มีแต่อยากเค็มเด้อ
ผิดกับผัวบ่จังเค็ม
เค็มตลอด มันผิดกันดูเลยมันมีแต่เค็มบ่
ตะกี้ในห้างปิ้งนะเธอไหว
เมื่อได้ผิดกับผัวแล้วเค็ม
เออ ก็แม่นความเราอะไรเด้เธอให้กันกับผัวเธอเหมือนที่เค็ม
อย่าบูลลี่ น้ำตาลมาว่านี้นะ โอ้
เสียงโคกอะไรคือเสียงคอ
ไผมาลากตับยามกลางคืนก็ได้ยินนี่นะคะลงมานะ
เนาะ ก็อย่าว่า โจรนะมันแบบมันมีมันหัวดี
มันมีเทคนิคของมันบ่
ขนาดมา มึงแหน่ผู้ หมักหมาบ่หลายแล้วเลยใส่ถ้วยบักใหญ่ มาเด้อค่ะ อิ่มแล้วบ่
เดี๋ยวต้องจังหูนะโป๊กก่อน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อย่าแซวละลาย
คนอินเลิฟเนาะ
บ่ได้กินส้มแต่แต่หึง
สมใส่ใจ
ค่อยนะ มะขามนะข่อยอยาก เอาไปตำแล้วใส่ปลาแดกใส่แบบ คือเฮาก๋วยเจียวนี่หักตำให้มันมุนหั่นนะ มันแซ่บ
แล้วก็กอดแจ่วกระทุบมะขามแล้วเอือบ
ๆแบบว่าตำให้มันมุนๆแล้วก็เอาลงไป
สมขนาดนี้
อืม แผจริงลงมายามตรงเดียวบ่เห็นได้นี่เนาะ
เป็นหยัง
บอกเรา ว่าสิลงมาถ่ายอยู่พี่เด้อ
สิยามอีก
อืม อาจจะเราสิลงมาตอนใด
อยู่บ้านน้ำบ่ไหลเลยติ
บ่ไร ฝนน้อยเดียว
ฝนตกเฮิงอยู่นี่มื้อเช้านี่อยู่นี่นะ
แห้งเติบลาเติบ
เฮิงเติบบ่
เฮิงเติบ
อยู่วันข้าวเดียวบ่เฮิงปานใด
เฮิงสองเถื่อบ่แต่ว่าตกเฮิง
อืมมันหวยม่วงกับซองเถื่อ
ตกสองน่ะ ตกสองเถื่อไหน
มันตกตอนทำอิฐ มันห่วยไปถ้าว่าสิบ่มา
ตกตัวเอ็ดมันบ่แห้ง
ตกเทื่อเดียวคือว่าเทื่อเดียวในเรือนในบ้าน
แล้วไปแล้วผัดเอิดมาอีก
ตกสองเทื่อก็บ่แซ่บบอกมา
ตกสองเถื่อ
อืม
ทำอิดมึงเสร็จมานะตอนนั้นมันบ่แห้งแล้วกูเสร็จแบบคนแห้งเลย
อืม กูก็โทรหาอีพ่อตอนนะ เริ่มแล้ว กูกำลังว่าสิไปหาเฮ็ดแต่ว่าเอิดมาบัดซองก็เลยมาพี่
แต่มื้อมันอันมืดๆแล้วในบ้านมันบ่ได้ตกแต่ มื้อซื่นอื้อยุงตีแก้มเจ้า
ยุง
อืมมื้อนี้วันศีล
บัดยุงน่ะสิบ่ตีให้มัน เมื่อฮอดเรือนแล้วตีผัวบ่
ถู เนาะวันชินนะคะว่านั่นชื่อ
มันชื่อหยังกะบ่มีคือกันอยู่บ้านใหญ่กะ
โอ้มีปัจจุบันใหม่นะ
เป็นสาวะ
บักแห้ง
บ้านติดกันกับฝนตกบ่ได้ซ้ำกันพี่น้อง
ๆแต่น่ะบ่ได้ไกลกันเนาะ
อืม
ปิดกัน
มองตรงตรง
คิดว่าเสียงฝนเลย
เจ๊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 บ่ทันแล้วเว้าอีกเจ้า
ยังบ่ทันเว้า
สบายดีเด้อให้แม่น่ะเอาซินดัดขึ้นมาให้กินเพื่อสีแซ่บ กับบรรยากาศ อิหยัง
ไอ้เหี้ยแล้วหัวคน คนมีความรักเนาะ เลิฟบ่
อืมก็แซ่บอยู่หวานสม
วันแห้งเหงาสวย
ๆป้าทำกับน้ำเผ็ด
เหตุผล
เดี๋ยวเบิ่งแต่หมักเหมากับถ้วย
ป่นหมักเหมา
เผ็ดแปลว่ากินคำเดียวอืม
ส่งว่า มะขามนะผสม
มัน เอาไป
ตอนนี้นะพี่น้อง มันมืดแบบอึคืออยู่ลมก็บ่มีมื้อเช้านี้ยังว่าลมหลงเนาะ
แม่
ตอนฝนเช้านะ อันนี้ลมก็บ่มี
เหยียบ มันสีหอดยำเกลือเขาแล้วเนาะมันเป็นแบบ
ก็ยานมันทื่นมามื้อแลงนี้วันศีลดับนี่ เตรียมมาเผาโต่งโลด
อีหยัง
คันบ่เผาแล้วผู้เจ้าเขาเอา
ซึ่งหยัง
เอายิกอันนี้ก็บ่ได้อุ้ยชึ่งก็บ่ได้ได้เจ้าสิให้ค่อยเล่นอยู่บ่
อือก็เดี๋ยวว่าคิดฮอดเขา
อืม อืม อย่าแล้วหัวควันเลย เราบ่เคยเห็นเจ้าเป็นแบบนี้ เราพอได้หัวพี่น้องเลย พอได้เซลกัน
อืมบ่จม
นี่ยังว่ากินสมของแท้
เนาะ เอาไปตำใส่โคกน้ำพีใส่ปลาแดกมันสิบ่นั่นปานนั้นใส่ปลาดุก
อืม รสดีนี่ลองกินกับรสดี
เอาไปตำค่ะ
ตัดแห้งกระโส
ให้ปลาแดกมันก็บ่ได้ถมอะไร
นี่นี่นี่ รสดีก็เค็มๆคือว่า
เอามันบ่แม่นน้ำตาลแต่นี่นะแซ่บ
ส้มเค็มมันหวานอ่ะ
อืมเอามันจะเผ็ดโพดกินอันเค็ม
ป่ามันอยากเศร้าลงแล้วแต่มัน
อืม
เผาแล้วมันบ่อยากลงกันเดี๋ยว
มันก็ทำเก่าแหละ
ว่ามันแดดเมื่อวานลง
มันบ่แดดเนาะ
จองหาบนึงวาน
หาหนึ่งสองหา
ลงวาน
เมื่อวานในสองสามหา
วันนี้เผาได้
ป่ายังเซียวๆอยู่เนาะแถวไหนาน่ะ
มันบืนเนาะแต่มันนั้นขึ้นแทน
แซ่บเลย <coughs> ขี่โคตรเผ็ดเลย
ไปแห้ง ไปแห้ง
เอาเร็วข้าม
มาทำอะไรยังไม่สูกินเนาะ
อยากมันพอๆกินก็เลยมาคำเหี่ยวมันนะ
อย่ามันบ่หลายบ่
ปฏิกิจแล้วพวกเป็นนั้น ตอนคิดนั่นคือสิบอิ่ม
กินหยังคือกัน
เพื่อว่าเลี้ยวมาอยู่ได้ตอนจอดรถนะ
อืม กูเห็นอะไรมั้ง
ควักแวบแวบอยู่
เลี้ยวมาก็บ่เห็นไผแบบมันมืดอยู่คืออยู่
อืม มันส่ง
มันแห่ถามอาม่าแบบ มันขี่รถลงไปได้อยู่อยู่ทงนึงได้ อยู่เที่ยงเทิงเด้อเหรอวะ
อืม
ก็คิดว่า ใครอยู่เที่ยงเทิง
มันหอด มันหอดอยู่เที่ยงเทิงมันขึ้นได้แต่อยู่เที่ยงเทิง อืม
ตับมันคือสิแซ่บพี่
มันใหญ่แล้ว
ตำถึงก็พักขะแยงดิ
มันเป็นมันน้อย
ใส่น้ำตาลอะไรเนาะ
เนื้อพักขะแยง ปาดเขาเขาเจ้าน่ะออกเบิดทงแล้ว
เสมอกันเบิดเนาะ
อื้อยังแต่เขาหัง
เขามึงท่านออกบ่
หังกะยิงแขว
เขาจุ่มหอยตัวว่านยังบ่ออกอยู่
มันเขาอีเขาไม่ใช่ค่ะเจ็บเขาอันเบิด
มันเป็นเขางานบ่
เขางานกลาง
เราจะนอนอยู่นอนอยู่
พอดีแล้วเขาเจ้าก็พอดีเกี่ยวเขาจูนี่แล้ว
แต่กี้คือดอกมันเสียนะบัดที่มันออกแล้วมันบ่บัดที่มันมาเลย มันเซา มันเป็นแดงๆเลย
เอ้า
แบบไปใช้ปุ๋ยมันบางหันแล้วมันคืน
อืม
แต่กี้มันเป็นติด ผ้าแดง
เดือนนี้เออมื้ออื่นก็เดือนสิบเอ็ดออกใหม่เนาะ ประมาณ ออกพรรษานี่จูนี่นะ สองอาทิตย์มันสิได้เกี่ยวอยู่คิดว่า
ตัวใดพวกนี้
นี่อือ
<coughs> บ่ฮู้เลย
ๆมันจะเกี่ยวเฮาอะเนาะ
เดี๋ยวฝนตกตึกห้าม
สองทิศน้องว่าก็บ่ได้เกี่ยวดอก
จะฝนตึกห้าม
ตัวนั้นมันออกตัวนั้นมันออกเดือน
แบบเดือนถูกปะจ๊ะ
อันนั้นน่ะ
นี่บ่
ตัวนั้นมันออกเดือนสิบอัน เดือนสิบอันบุญห่อข้าวสากนั่นเด้ ออกก่อนน้อยหนึ่ง นี่มันก็สองทิศแล้วก็สิได้เกี่ยว ประมาณสองทิศกว่านี่ก็มันกลมเลยนี่ สองทิศมันบ่ได้ไวได้ค่ะมัน <laughs> มันบ่ได้ซ่าได้ค่ะมันก้มนะ
เตรียมมาหาเขาส่วนนี้เด้อ
รถไถสิคะ
อืมเราหาเจ้าหาซีนีปลาข่อย
อันนี้เนาะ ไม่แท้นะใส่เกียนนะเนาะ
ถ้าที่ไปก็จักนำ
มีเกียนนะเอาเกียนนะ มันจังตีง่าย
เอาเห็ดใหม่คาราหาแบบยองๆทุกคนปีนี้ น้าข่อยเสร็จแบบนั้น
เฮ็ดอันนั้นปะ แบบเกี่ยวข้าวชาวบ้านนี่เฮ็ดเป็นธีมแบบชุดเกี่ยวข้าวเด้เขาอยากแต่งแบบสินไหมอิหยัง
อืม สุดเกี่ยวเข่าเด้อคนบ่ได้เกี่ยว
<laughs> แบบชุดใหม่อิหยัง <laughs> แบบแต่งชุดไหมมาเกี่ยวข้าวแบบอัน
เขาอยาก
แม่ยิงลาวอิหยังเก่าผมแพ้เบี้ย
เขาอยากเขาด่า บอกเกินหาวินาทีหมุนเบิด หาบเขาให้ใส่สุดเฮ็ดแบบคอนเทนต์ ใส่สินไม้ลงมาหาบเขาติ
สิ้นไม้เกี่ยวผ้าใบ
เก็บเกี่ยวเลย
เอาบุญกันจนหัว
เอาว่าใส่บุญ ใส่สุดลาติจ้ะ สุดสีแดงเดี๋ยวใส่ใส่
ตาปากแดงๆเนาะ
ใส่กับอมรินทร์
ใส่ชุดหมอลำเหลืองเลย
พัดก็ได้เว้ยมันแข็ง โคตรก้อยลายได้เจียวนะ
บ่วงนึง
เครื่องถ้วย
ฮะจะสิไปเฮ็ดหยัง คลิปมื้อนี้ก็เราก็ได้สองคลิป
อย่าปากเลย
ว่า
ว้าวทำไมมึงนะว้าวโลด
อย่าปากเด้อ
อ๋อ มื้อนี้เราก็ได้สองคลิปก็ฮอดบ่ขึ้นซ้ำ
มันก็เลยคือ
โอ้ปกติมันชั่วโมงหนึ่งก็ร้อยสองร้อยแล้ว นี่บ่ได้ฮอดร้อย
เอาแต่แบบยังบ่ฮอดพันอยู่
อือถ้ามันบ่ขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นเลย
เมื่ออาจจะเป็นมือของเขา
<laughs> แล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่ เขาเจ้าตามข่าวไว้บ่จักเนาะ
อืม เศร้าเขาน่ะ
อืมมันมีข่าวมา
ลงสิบนาทีแล้ว
อหย่าง
ได้หลายร้อยเลย
โอ้เมื่อคืนนี่ก็เบิ่ง
คนเบิ่งเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยไป
ข่าวในต่อต่อนะพี่น้อง ข่าวรถทัวร์น่ะเนาะรถทัวร์หรือรถเมล์เออรถเมล์นะอือ
อืม กระบาดเนาะ รถบัสเนาะเขาเอิ้น
สลดใจแฮงเนาะ
อืม
อีตนผู้อันรอดออกมาได้แต่เสียชีวิตนั่นน่ะ ยศที่บ่เสียชีวิตนะได้จน ไหมบัดเนาะไฟลวกเลย กระบาด
มันคืออยู่แบบ สภาพแบบทรมานแฮงนะ
ผัดเด็กน้อยเนาะแบบ
แบบภายใหม่
เป็นแนวใดว่า
ในรถน่ะนะ
ประตูมันบ่ได้เปิดบ่
บ่
คือลงมาบ่ได้
บ่ได้เบิ่งแบบอืมประตูมันปิด
โอเคจ้าเนาะพี่น้องมาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่อแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
ข้อยคือหนังงามแท้
สบายด
สบายีดีเด้อ